ดูบรรยากาศยามเย็นครับตอนนี้ หกโมงสิบห้านาทีนะครับสุกหกโมงเย็นนะหกโมงสิบห้านาทีแล้ว
ฟ้ามืดขนาด
ดูท้องฟ้านะครับ ท้องฟ้ามืดมากเลยอ่ะเหมือนฝนจะตกอ่ะดูสิ เมฆดำทะมึนหมดเลยนะดู แล้วก็ มีแสงแดดด้วยนะ ดูครับดู บรรยากาศก็มีแสงแดดด้วย
มีมีแดดแต่
โอ้
แต่ที่ต้นไม้ข้างนอก
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ มีแดดด้วยครับ แล้วก็ท้องฟ้าดำทะมึนเลยดูดำก้อนเมฆดำทะมึนเลยนี่ก็ฝนพร้อมจะตกลงมา ในทุกเมื่อเลยทีเดียวนะครับ ดูแสงเลย แสงแดดตอนนี้หกโมงสิบห้านาทีแล้ว รู้สึกว่าฝนตกทางนู้นนะได้ยินเสียงฝนนะนะ นะครับฝนกำลังตกทางนู้นนะครับ นู้นนะฝนกำลังตกนู่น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 เห็นฝนไหมครับนู่น ฝนตก กำลังตกเลย ฝนฝนตกทางนู้นครับนะครับ กำลังตกอยู่นะ <laughs> ฝนตกนะครับนู่นทางนู้นฝนตกนะ โอ้ฝนตก ฝนกำลังตกเลยตรงนั้นอ่ะ ว้าว ดูท้องฟ้าดิ นั่นน่ะมันมืดหมดเลยนะ นู่นเมฆดำทั้งหมดเลยครับ ดูท้องฟ้าแล้วนะ โอ้โห มาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว ภายในกี่ไม่กี่นาทีนะครับ คือเปลี่ยนแปลงไวมาก จากแดดออกกลายเป็นฝนตก เมื่อกี้ยังแดดอยู่เลยดูมาแล้วนะ มาแล้วมาแล้ว มันมาแล้ว ไอ้มอนเข้าบ้านมอนเข้าบ้าน หลบฝนเร็ว
พ่อ
ฮะ
ฝนมา
มันมาแล้วฝนมาแล้ว เมื่อกี้ยังแดดออกอยู่เลยเมื่อกี้ มาอย่างไวเลยอะ โอ้โหดู ว้าว ไวมากดูนกนกบินหนีกันครับ นกกำลังหาที่นอนกันตามต้นไม้ บินหนีกันนะ ว่าไงม่อน ฮะ
ไอ้มันนะ
ดูเมฆดูดำหมดเลยเนาะ โอ้โหนี่ทางทางนี้ดำมากเลยนะดำมากเลยนะดู ว้าว ดำทะมึนเลยครับมืดเลย มืดเลยทีเดียว โอ้โห ดูว่าม่อนมันตื่นเต้นครับม่อนตื่นเต้น
แม่ไอ้มันตื่นเต้น